สวัสดีครับตรงนี้ก็เป็น ตลาดนะครับตลาดหน้าวัดบ้านไร่สอง หรือว่าวัดบุไผ่ ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมา เราจะไปเดินชมตลาดกันครับแถวนี้พืชผัก ผลไม้เยอะแยะมากมายเพราะว่าแถวนี้ดินดี ข้างๆนี้ก็เป็นร้านอ่าอะไรนี่เตี๋ยวไก่ ไก่ย่างสมุนไพรลาบน้ำตกคอหมูย่างต้มแซ่บ เตี๋ยวไก่มะระ มันแก้ว มันม่วงมันเหลืองฟักทอง ปาดฟักทองบักอือหลายคักมีทั้งแก่มีทั้งกลาง แก่แล้วก็กลางแล้วก็อ่อน ฟักทองสีบ่รู้ว่ามันแซ่บบ่ครับบ่เคยกินสีส้ม เป็นฟักทองลูกสีส้ม ปาดอันซ่อนบักอือ
ลูกเล็กสามร้อยข้างบนน่ะ
อ๋อกิโลละร้อย กิโลละร้อยอันฟักทองสีส้ม
หาเลือกเอาได้นะที่สวยอะไรอยู่นึ่งแป๊บนึง นะคะพูดแบบนี้ พันอ่า ฟักทองญี่ปุ่นฮอกไกโด ค่ะอร่อยแล้วก็เหนียวเนียนไม่มีเสี้ยนมีเส้น
อ๋อ พันธุ์ญี่ปุ่นฮอกไกโดนะครับชื่อ
อันนั้นไทยลายสวนแดงลายกระดาษเหนียวหนึบแกงอร่อยมาก ไปทำบวชก็ได้
ของไทยนี่โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยจ้ะ
อ๋อสามโลร้อย
มันสวยค่ะโบสวยนะ เพิ่งเก็บออกมา
กะซัมมาโลสามสิบสี่บาท สามโลร้อย
เอาลูกลูกน้อยๆไหม
ทุเรียนหมอนทองเอาฟังนนกับมีทุเรียนขาย
นั่นแหละเรื่องหมดเลยค่ะ
ทุเรียนหมอนทองว่ะซะ ไวน์ผลไม้ขวดละร้อยยี่สิบ
สี่ร้อย พอได้ มันมาห้าสิบบาทแล้วมันไม่เหลือ
ทำไมถึงพอได้
เวลามันเสียเรา
เสียกันเรื่องของแม่ค้าดิ
เรื่องของเรื่องของ
ขวดละร้อยยี่สิบนะครับไวน์ผลไม้
อันนี้เรื่องของค่อย
ปาดบักท่านพุทรา พุทราช็อกโกแลต <coughs>
เอาไปทองญี่ปุ่นฮอกไกโด
ข้าวเกรียบ
แซ่บบ่
<coughs>
โอเคบายบายบาย
นี่ไงมันเหลือหลายเนี่ยเอาอยู่บ่ เอาเขาจะบอกตรงนี้สองร้อยหกสิบเนาะตัวหนูด้วยนี่ สองร้อยสองร้อยแปดสิบจ้า ตอนซาบาท
ปาดบักเขียบหน่วยใหญ่ กิโลละกิโลละสามห้าบาท ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ
แม่สาบาทเอาคนเก็บไข่บ่ เก็บห่อละยี่สิบบาทจ้า คุณตาคุณไข่บ่มาสาบาทมา
ไว้ค่ะชิมไว้ได้นะคะน้ำผลไม้มีค่ะ
ไม่ต้องเก็บพวกกองมาตรงนี้แล้ว
เข้ามาชมมาชิมดูก่อนได้ค่ะ
แหนมหมูค่ะมะเขือเทศราชินี
เข้ามาชมมาชิมเพิ่มเติมดูก่อนได้นะคะ
มาชมมาชิมได้นะคะ
ตอนนี้เริ่มสุกแล้วค่ะ ถ้าซื้อหลายถุงมีราคาปลายทางนะพี่ซื้อสั่งได้ ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ อ๋อแหนมนี่ไปก็หา เดี๋ยวเราชิมค่ะ จะออกปากเปรี้ยว ชิมดูว่าพี่ชอบไหม แล้วก็
ฟักญี่ปุ่นขายไงคะเนี่ย
โลละร้อยสามสิบนี่ไงเพิ่งอบเสร็จ ยังร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวได้นะครับชิมดูก่อนนะครับ
ปลาน้ำสด
ชิม
อบหม้อลมร้อน ลองชิมได้ครับ อบใหม่ๆอย่างเงี้ยเรากินเลยอ่ะมันมันอร่อย
อันนี้พุทราอะไร
พุทรามันจะมีสามรสที่
อันนี้เป็นสามรสใช่ไหม
อร่อยรส น้ำเนื้อตัวนี้ กำลังจะเรียนนี่นี่ น้ำอ้อย ลองชิมดูว่าชอบแบบไหน นั่นน่ะเนี่ยแบบนี้นั่นแหละน้ำอ้อยเลย
ชานมสดองุ่นไร้เมล็ดชิมได้นะครับ
ก่อนนะคะ อะโวคาโดค่ะ
ชิมได้เลือกได้เลยครับ เลือกได้ชิมได้นะครับ ชิมดูก่อนพี่ชานมสดห้าโลราคาส่งเลย
อะโวคาโดจ้าสุกแล้วมีนะคะเสาวรสหวานค่ะได้นะคะ สิบบาทค่ะ จะบอกว่าพุทราอันเนี้ยมันเก็บยากแล้วมันมาส่งแพงถูกมันจะราคาค่อนข้างจะแรงนิดนึง มันจะไม่ติดฝาดมันเป็นพุทราโบราณ
สลัดขีดละสิบบาทเลือกได้เลือกได้นะครับเลือกใหม่ได้ครับ
นี่นะครับผม ของสดครับผม องุ่นหวานน้ำเขียวก็มีนะครับห้าสิบบาท ร้อยนึงก็มีครับผม จะชิมได้เลยนะครับ
หวาน พุทราน้ำอ้อยหวาน อร่อยกว่าไอ้พุทราอะไรนะกรอบๆ
พุทราหวานองุ่นหวาน โลละร้อยยี่สิบค่ะพี่เลือกไหมคะ พุทราหวานค่ะพี่องุ่นหวานค่ะ มาจากของ
ครึ่งแล้วค่ะ พื้นเมืองสี่ลูก โลสามสี่ หนึ่งร้อยสี่บาท สแกนได้
ของพี่ของ
เย็นนะคะเนี่ย อ๋อหนูแล้วก็เติมค่ะ
อ๋อมอไซค์อ่ะ อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ร้อยแปดสิบบาทได้ค่ะ เป็นผักกินกับ ไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ค่ะพุทราหวานขอช็อกโกแลตหวานโลจ้า ได้เมืองได้สามลูก
เออกูไม่เอาอะไรละ
มาชิมได้นะคะ
ตรงไหนผมไว้ ข้างในอ่ะ
มาชิมได้จ้ามาชิมได้จ้าหมูแผ่นแค่หมูแดงหมูแดง
อ๋อห้าโลเพิ่มจ้า ไปดูแลชิมก่อนได้จ้ะ แบบนี้ก็หวานนะพี่แบบนี้พันน้ำอ้อย
มันเป็นพันเดียวไหมล่ะอันนี้พันไหนอันนี้ชิมป่ะ อันนี้พันนี้เหรอ
ใช่ค่ะพันนี้อันนี้พันนู้นใช่ไหมใช่ค่ะ
ชุดหนึ่งสาม
ชิมเลย
แต่มันเป็นว่าเนื้ออาบเงินหรือว่าอาบเงินแบบ
นี่ ชิมได้นะคะเห็ดทอดนะคะ
ทอด เห็ดนางฟ้าทอด
มันโดนแดดไม่ได้ ถ้าอันไหนใบมันตกดินเยอะๆมันไม่โดนแดด น้ำสตรอเบอรี่จากพร้อมกันนะคะสตรอเบอรี่ด้วยบ้าน ที่ซื้อมันสามลูก อันนี้มันนุ่มกว่าเปลือกไม่แข็งด้วยไม่หนา เอากล่องใหญ่เลยไหมลูก พี่จะเลือกใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันกินคนละแบบนะพี่ลองชิมไหมชิมได้นะคะ ลองชิมได้นะพี่ ก่อนค่ะ ได้ค่ะ ได้นะคะ ข้าวเกรียบชิมได้นะพี่ลองชิมไหมคะชิมได้นะพี่ลองชิมเพิ่มไหมไม่เป็นไรค่ะ ลองชิมเพิ่มได้นะคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้จะมาแพงกว่านิดนึงร้อยแปดสิบ แต่ว่าอร่อย
มันย่างขีดละสิบห้าบาท เมื่อกี้หัวละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้เห็ดนางฟ้าทอด
ขอบคุณค่ะ ผักมีเด็ดมีนะคะ ดูก่อนได้นะคะ นะคะห้าสิบบาทค่ะเลยค่ะเลือกดูก่อนจ้า
มีน้ำมีไวน์ค่ะพี่
เปิ้ลห้าสิบบาทจ้า
จ๋าชิมได้ค่ะ อะไรเพิ่มไหมคะ
ดูก่อนได้นะคะ
เอออันนี้บัวหิมะ
รับอะไรเพิ่มได้นะคะพี่ พุทราห้าสิบบาทก็มีนะคะสวยๆหวานๆค่ะห้าสิบบาทเองพี่โลละห้าสิบบาท
ชิมไม่ได้
ชิมแล้วครับหวานหวานดีมาก
ก่อนได้ครับ
เขาไปไหนเนาะ
ครับร้านหวานนะพี่ อยู่นี่ปากซอยหมู่บ้านสามัคคีเนาะ ตลาดเนี้ยเนาะ ขายที่ ขายของฝากที่ระลึก
เอ๊ะเสาวรส อันนี้เสาวรส
แล้วก็ดีค่ะดูก่อนจ้า เอามาแม่คาเดเมียนี้นะคะ มาชิมได้นะคะ กล่องละร้อยค่ะตัวนะ ชิมได้ค่ะ แอปเปิ้ลเจ้าหญิงจ้า แล้วกล่องละ โอ้ย ไวชิมได้นะคะ มันหวาน หวานค่ะพี่หวานและฉ่ำมาก ผลไม้ชิมได้ค่ะจะได้มาใช้เลย ขอบคุณมากค่ะ อร่อย ค่ะพี่นิกอร่อย เอากระเทียมทองหน่อยจ้า โทรบอกว่าอยู่ไหนแล้วถึงตลาดแล้ว
บักอือ เสาวรสปาดเสาวรส มีแต่ลูกใหญ่ๆ ฝั่งนี้จะเป็นบักขามหวาน ร้อยแปดสิบ
ไม่ไม่แพงหรอกมันไม่ค่อย
สีทองฝักกิโลร้อยแปดสิบ โชคประเสริฐมะขามหวาน ตลาดก็เดินสุดแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ